ทำให้ stakeholder ของธุรกิจนั้นรักแบรนด์นั้น passion ของ owner เห็นอะไร ความสนใจเขาชอบเรื่องอะไร แบบ goal ที่เขามองหาคืออะไรอ่ะง่ายๆอย่างเงี้ย
ซึ่งทุกคนสามารถมี Purpose และเล่ามันออกมาได้
purpose ที่มัน strong อะค่ะ มันจะดึงดูด stakeholder เลยเพราะพี่อยากทำให้ธุรกิจที่มันดีอะธุรกิจที่เขามีหัวใจอะมีโอกาสเติบโต และไปงอกงามในหัวใจ consumer
งาน Thailand Restaurant Conference สัมมนาประจำปีสำหรับวงการร้านอาหารวันที่ 27-28 มิถุนายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี มาร่วมเรียนรู้วิธีการปรับตัวจากแบรนด์ใหญ่และ speaker ชื่อดังมากกว่า 30 ชีวิต รวมไปถึง Exhibition ที่จะทำให้คุณได้อัปเดตเทคโนโลยี เพื่อยกระดับธุรกิจคุณ โซน Business Consult รับคำปรึกษาจากเจ้าของร้านอาหารชื่อดัง และเรามาปาร์ตี้กันกับกิจกรรมที่ชื่อว่าลงแขกปาร์ตี้ สามารถซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่หน้าเพจต่อเพนกวินอย่าลืมมาเจอกันนะครับ วันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับคำว่า Brand Love กันว่าทำไมธุรกิจจะต้องทำตอนนี้อยู่กับพี่บุ๋มนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พี่บุ๋มคืออดีตผู้บริหารแบรนด์บาร์บีคิวพลาซ่า
<laughs> ขายไปเลย
ที่ทำทางด้านพวกการตลาดทั้งหลายแล้วก็เป็นต้นตำรับของ
ค่ะ
Brand Love แต่วันนี้พี่บุ๋มออกมาทำอะไร
ค่ะ ออกมาเป็นเถ้าแก่น้อยนะคะ เปิดบริษัทตัวเองแล้วนะคะ ก็ชื่อบริษัท PEETI PR ค่ะ
หน้าที่ของ PEETI PR คือทำอะไรครับ
หน้าที่หลักๆเลยนะก็คือทำให้ stakeholder ของธุรกิจนั้นรักแบรนด์นั้นเพื่อ
เป็นบริษัท PR Agency ที่มีจุดยืนเรื่องการสร้าง Brand Love
ใช่ จริงๆแล้วอะค่ะ เวลาคนพูดถึงว่า PR คืออะไรใช่ไหมคะ คนอื่นจะคิดว่า PR คือ Public Relation แต่สำหรับปิติ
ประชาสัมพันธ์ออกข่าวส่งกระจายจดหมายข่าวออกไป
อะไร ใช่ ส่งข่าวอะส่งข่าว แต่จริงๆแล้วในมุมที่พี่ตีความ PR ของปิติอะค่ะ เราเชื่อเรื่อง purpose relation เรามีหน้าที่ที่อยากจะส่งมอบธุรกิจที่มีหัวใจเข้าไปเติบโตในหัวใจผู้คนเนาะ ยิ่งยุคสมัยนี้ค่ะ เรารู้นะเศรษฐกิจปีนี้ไม่ดีใช่ไหมคะเขาบอกเลย แต่ว่าจริงๆแล้วอะค่ะ คุณเชื่อไหมคะว่าท่ามกลางธุรกิจเศรษฐกิจที่ไม่ดีอะค่ะ ปัจจุบันนะ consumer เขาจะเลือกจ่ายเงินให้กับแค่ 2 อย่าง อันที่ 1 ก็คือถ้าคุณเล่นอยู่ใน market ของ pricing คนจะเลือกซื้อของถูก
อ่ะชัดเจน Price Concern
อ่ะ ใช่ อันที่2ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเขาจะเลือกซื้อสินค้าที่เขาเชื่อหรือเขารักหรือเขาผูกพันต่อลองคิดดิลองในใจตัวเองนี่มีไหมสินค้าไหนที่แบบไม่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นฉันยังซื้อเขาอยู่เพราะฉัน
หมูทอดเจจง
เพราะอะไร
เจจงไม่ใช่หมูทอดที่อร่อยที่สุดผมการันตีแต่เรารู้สึกว่าเราอยากอุดหนุนเขา
แต่ นี่แหละ
เพราะเขาชอบช่วยคนอื่นแล้วมันทำให้มัน
นี่แหละ
pop up ในใจเราตลอดเวลาว่าถ้าอยากจะซื้อหมูทอดผมก็อยากจะอุดหนุนเจ๊จงอ่ะ
นี่แหละ นี่แหละ คือสิ่งที่ต่อพูดอ่ะมันคือ brand love ที่งอกในหัวใจคนแล้ว แต่คำถามคือก่อนจะมาเป็น brand love อ่ะจริงๆเรื่อง brand love กับ purpose อ่ะมัน relate กันนะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปคุยไปกันดีกว่าแล้วทำไมอยู่ดีๆพี่บุ๋มต้องมาเดินงานไทเฟกนี้ด้วย
เดินไป เพราะว่ามีลูกค้าที่บริษัทนะคะโปรโมทนิดนึงไหมคะ
อ่ะ KCG ก็คือเป็นแบรนด์ที่พี่บุ๋มช่วยอยู่
KCG ก็คือ เป็นบริษัทที่เป็นลูกค้าของที่บริษัทนะคะก็แล้วอีกอันนึงก็คือจริงๆแล้วพอเราได้มีโอกาสมาดูงานลูกค้าใช่ไหมเราก็จะเห็นด้วยว่าเทรนด์ food ปีนี้มันเป็นยังไง คือต่อให้เรามาเปิดบริษัทเองที่เป็นบริษัทเป็น consult แล้วกันปิติคือทำอะไร เราเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่อง Marketing Consult นั่นแหละ แต่ว่าตอนที่ output ออกมามันอาจจะเป็นท่าของเรื่อง PR ส่วนตัวเราอะเรารู้สึกว่าข้อหนึ่งนะความสำเร็จของ Barbecue Plaza นะที่คนเห็นน่ะเราว่ามันมีแค่2-3แกนนะแกนที่หนึ่งก็คือเราอะบิวเรื่อง brand love ที่มัน strong มากๆขณะเดียวกันนะคะคนอาจจะเห็นหน้าอีฉันสมัยก่อนนี่ออกข่าวเยอะแยะไปหมดใช่ไหมคะ
นึกว่า CEO
คนบอกว่าอีนี่ออกข่าวเยอะแยะไปหมดเลยซื้อหรือเปล่า จะบอกว่าแทบไม่เคยซื้อเลยนะ
จริง
แต่ว่าเรื่องพวกนี้แหละมันคือ behind success หลาย ๆ อย่าง บางคนเห็นนะก็คือบอกว่าเฮ้ยอยากเป็นอย่างเงี้ยทำไงให้สื่อสนใจหรือให้คนเอาไปลงข่าว มันไม่ใช่แค่ว่าเราอะไปซื้อข่าวนะ
จริงๆต้องบอกว่า
มันคือ
ทุกครั้งที่ผมเห็นพี่บุ๋มในสื่อหรือผมเชิญพี่บุ๋มไปออกสื่อ
อ่ะ
เราไม่เคยเอามานั่งเล่ากันว่าบาร์บีคิวพลาซ่ากำลังมี new product อะไรหรือมีแคมเปญโปรโมชั่นอะไร
เอออะไรใช่ ใช่
เราไม่ได้พูดถึงเลยแต่เราพูดว่าบาร์บีคิวพลาซ่าจัดการกระแส
ใช่ อ่ะอะไรอย่างเงี้ย
เชิงลบเข้ามาและทีเป็นเชิงบวกได้ยังไง
ใช่อะไรอย่างเงี้ย
บาร์บีคิวพลาซ่าสร้าง brand love โดยการแบบดูแลพนักงานยังไง
ค่ะ หรือทำยังไงให้คอน sumer เขารู้สึกว่าแบบ engage อย่างเงี้ยค่ะ คืออีกอันหนึ่งที่อยากจะแชร์ก็คือบางทีทุกวันนี้ค่ะ คนน่ะจะเข้าใจว่าการทำ PR คือกูออกสื่อกูทำคอนเทนต์ตัวเอง เราทำ personal branding อันนั้นเป็นท่อนหนึ่งนะ ซึ่งเราเข้าใจเลยว่าหลาย ๆ คนจะคิดว่า เฮ้ยบริษัทผมก็ทำ PR อยู่แล้วไง ผมมาทำ CEO branding ผมมีช่องทางตัวเอง แต่จริงๆแล้วอันนั้นน่ะมันเป็นท่อนหนึ่งของ PR เท่านั้นเองที่จะกระจายไป จริงๆแล้ว PR มันคือโจทย์เลยนะ การทำ PR ที่ดีก็คือการเอา purpose ของธุรกิจตัวเองเล่าออกมาให้คนเกิดความรู้สึกรัก
ไม่ได้เล่าว่าเรากำลังทำอะไร
ใช่
แต่เล่าว่าที่มาของเราการเริ่มต้นของธุรกิจหรือ
ใช่
Purpose ของเราทำไมเราถึงทำสิ่งนั้นออกมาอาจจะดูคล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันเลย
ใช่ใช่ ใช่ แล้วก็อีกอันหนึงค่ะ ทุกวันนี้ landscape ของการทำ PR มันคืออย่างนี้ คือถ้าสมัยก่อนคนพูดว่า PR คืออะไร หน้าที่หลักๆ คือ PR กับโฆษณาต่างกันไงรู้ไหม
โฆษณาคือการกระตุ้นให้เกิดความอยาก PR คือการส่งสารออกไปตรงๆเลย
อ่ะ อ่ะ ไม่ใช่
อ้าวชิบหาย
ก็ดีแล้วถ้าคุณตอบถูก ฉันก็ตกงานสิคะ
<laughs>
<laughs> คือการทำโฆษณาคือเราบอกว่าเราดียังไง
ใช่
ทำโฆษณา
ผมหล่อผมสวยผมอร่อย
สระแล้วผมสวยสระแล้วมีผู้ชายมองกินแล้วอร่อย แต่การทำ PR คือการที่คนอื่นมาบอกว่าฉันดียังไง
อ่ะมันก็เหมือน branding ว่ะ
ไม่เหมือน branding ก็คือองค์ประกอบเลยเนี่ยแต่ PR คือการทำให้คนอื่นน่ะพูดว่าฉันดียังไง That's why ทำไมสมัยก่อนนะคะโลกของการทำ PR คือเราต้องอาศัยนักข่าว เพราะนักข่าวหรือสื่ออะค่ะคือคนเดียวที่มีปากกาในมือที่มาบอกว่าฉันดียังไง แต่โลกปัจจุบันคืออะไรอะต่อก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์
อินฟลูเอนเซอร์
อินฟลูเอนเซอร์คืออะไรสมมติพี่บอกว่าต่อช่วยมาบอกเนี่ยอย่างวันนี้ต่อมาสัมภาษณ์พี่แล้วต่อพูดว่าพี่ดียังไงเนี่ยคือการทำ PR
อ๋อเราเข้าใจครับว่า PR ผิดมาตลอดเลยเนี่ย
นี่แหละคือโลกของการทำ PR โฆษณาต่างกัน
แต่แสดงว่าคนส่วนใหญ่หรือเอาจริงๆนะพี่บุ๋ม PR agency ที่ผมรู้จักอ่ะมันไม่ได้ให้คนไปบอกในมุมของเขาว่าเราดียังไงแต่มันคือการที่แบรนด์อ่ะส่งจดหมายข่าวแล้วเขา copy paste ลงในเว็บไซต์ของเขา
อันนั้นก็เป็น how แบบหนึ่งแต่หมายถึงว่าสุดท้ายเราอ่ะอาจจะทำข่าวขึ้นมาก้อนหนึ่งใช่ไหมแต่สุดท้ายเราอ่ะก็ยืมมือยืมพื้นที่คนอื่นมาบอกว่าฉันดียังไงแต่ว่า
โอเค
process ของการทำงานแบบที่พี่ทำนะคือถามว่าเราก็ไม่ใช่ท่า PR traditional อ่ะเนื่องจากโปรไฟล์เราอ่ะเราเป็นคนทำ business มาก่อนเราเป็นคนทำ marketing มาก่อนการที่จะออกของออกมาได้อย่างหนึ่งอ่ะเราย้อนไปถึงต้นทางของเขาเลยเดินไปด้วยมาเดินไปด้วยเดินไปด้วยอย่างเมื่อเช้าเนี่ยก่อนมางานเนี้ยก็ไปเจอลูกค้าใหม่รายหนึ่ง
ได้ อ่า
ยกตัวอย่างนึงเขาทำธุรกิจโรงเรียนอินเตอร์
โอเค
อ่ะโรงเรียนอินเตอร์อย่างเงี้ยคือถ้าคุณเห็นว่าโรงเรียนอินเตอร์มันก็เหมือนกับทุกที่แหละ
ถูก
แต่ ว่าการที่มาของเรียนอินเตอร์เขาอะเขาทำทำไมที่มามันเกิดจากอะไร สิ่งเหล่านี้ถ้าเราเอามาขยุ้มรวมกันน่ะแล้วสื่อสารมันจะทำให้การสื่อสารครั้งนั้นมันทรงพลังเพราะมันไม่ได้บอกแค่ว่าฉันเป็นโรงเรียนอินเตอร์ที่เจ๋งแต่ว่า why ของการทำธุรกิจของฉันคืออะไร
เราอาจจะไม่ได้เล่าว่าเด็กจบจากโรงเรียนเราเข้า Ivy League ได้กี่คน
มันเป็นท่อนหนึ่ง
เราอาจจะแบบไม่ได้เล่าว่าเราลงทุนใหญ่ขนาดไหนแต่เราเล่าว่าเฮ้ยเราเริ่มต้นทำธุรกิจการศึกษาเพราะเราอาจจะมี
ใช่
pain บางอย่างเราอาจจะต้องการยกระดับประเทศไทยบางอย่าง
yes ใช่หรือฉันมีความเชื่อบางอย่างที่ทำไมอยากทำธุรกิจเนี่ยง่ายๆได้เหมือนพี่ทำบริษัทเนี้ยค่ะพี่ทำบริษัทชื่อ PEETI PR ทำไมพี่อยากทำเรื่องนี้เพราะพี่อยากทำให้ธุรกิจที่มันดีอ่ะธุรกิจที่เขามีหัวใจอ่ะมีโอกาสเติบโตและไปงอกงามในหัวใจคอน sumer อันนี้คือเป้าประสงค์ของเราเพราะเราก็เชื่อว่าตั้งแต่เราทำงานมาพี่ว่าพี่ก็มีความรู้บางอย่างละกันที่น่าจะไปช่วย energize หลายๆธุรกิจได้ที่เขามีความเชื่อแบบนี้
ฉะนั้นพอผลลัพธ์ของการที่เราเล่าจาก Purpose เราออกไปและเราสื่อสารสิ่งนั้นอยู่ตลอดมันอาจจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า Brand Love
Yes ถูกต้อง
Brand Love ในมุมพี่บุ๋มคืออะไร
สำหรับพี่นะคือความรักที่เรามีกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งโดยที่บางทีเราหาเหตุผลไม่ได้ว่ามันคืออะไรเหมือนเมื่อกี้ที่ต่อยกตัวอย่างเรื่องเจ๊จงนั่นแหละแบรนด์
มันไม่เหมือน brand recognition ที่นึกถึงเราเฉยๆ
อ่ะ คำถามดี ใช่อ่ะสำหรับพี่นะเวลาคนถามว่า brand love ต่างกับ brand loyalty ยังไงสงสัยป่ะ brand loyalty มันก็คือการทำให้คนอ่ะภักดีในการที่จะมาซื้อสินค้าหรือบริการเรา
ก็อาจจะมีเครื่องมือการตลาดบางอย่าง
โดย ใช่โดยที่สิ่งเหล่านั้นนะคะมันอาจจะมีเรื่องของ rationale เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ด้วยนะในเรื่องของ
ความคุ้มค่าในเรื่องของเงิน
yes หรือแบบ member โปรแกรมดีไหม
ซื้อของ 100 บาทแต่ถ้าเป็น member ลด 10%
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้สิ่งที่ต้องพึงระวังก็คือบางคนทำ CRM หรือคนทำ loyalty อะค่ะทำไปทำมากลายเป็น discount card เคยเห็นป่ะ
เราเคยเจอเยอะมากที่ไม่ลดก็ไม่เอาอ่ะ
บัตรสมาชิก บางคนพูดว่าบัตรสมาชิกใบนั้นเนี่ยสุดท้ายกลายเป็นแค่ discount card เพราะว่ามีแต่ benefit ในมุมของการลดราคาแต่ถามว่า brand loyalty ต่างกับ brand love ยังไง brand love คือความผูกพันกับแบรนด์โดยที่บางทีมันนอกเหนือเหตุผลไปแล้วอะยกตัวอย่าง iPhone อย่างเงี้ย
iPhone ไม่ถูกด้วย เนี่ย
เนี่ยใช่เหมือนกันใช่ไหมเนี่ยคือถามว่าหลายๆคนเราเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งนะที่แบบว่า iPhone นี่คือเคสที่ดีมากเขาสามารถสร้างแบรนด์ได้โอเคมี innovation ที่เห็นชัดตอบโจทย์ pain consumer แล้วเขามีความเชื่อของแบรนด์เนาะ Apple Steve Jobs Advertising สมัยก่อนที่ทำแล้วพี่ว่าสุดท้ายอะเรื่องของความเชื่อขององค์กรอะหรือวิธีการ styling message มันเอื้อกันทั้งหมดซึ่งสุดท้ายอะค่ะถามว่า Microsoft กับ Apple น่ะทำคอมพิวเตอร์เหมือนกันนะแต่ทำไมต่างกันเพราะ founder มันคนละคน Steve Jobs กับบิลเกตสองคนนี้ทำเทคโนโลยีเหมือนกันนะแต่ passion แม่งคนละแบบความเชื่อแม่งคนละแบบ
วันที่จำได้วันที่สตีฟ จ็อบส์ขึ้นเวทีแรกแล้วบอกว่ามือถือจะไม่มีปุ่มแล้วยก iPhone ขึ้นมา
คนแม่งช็อก
เปลี่ยนโลกเลย
ใช่ถูกต้องถึงบอกว่า purpose กับแบรนด์มันเกี่ยวกันอยู่แล้วก็ทำไมทุกวันนี้เราถึงพูดว่าแบบ CEO branding มันมีผลคุณคิดดูดิสมมติว่าคุณเห็นบนเวทีใช่ป่ะ Steve Jobs กับ Bill Gates บางคนบอกอุ้ย คน CEO คนนี้มันโคตรเท่เลยแต่งตัวเหมือนเดิมตลอดเวลาเสื้อดำกางเกงดำมันก็คือท่อนหนึ่งแหละคือถามว่า CEO branding มันก็เป็น part หนึ่งของเรื่องของการที่ deliver purpose then build เรื่อง brand love
ทุกคนสามารถสร้าง brand love ได้จริงๆหรอ ทุกคนสามารถทำสื่อสาร Purpose ตัวเองออกมาได้จริงๆหรอ ในเมื่อผมว่าบางคนอาจจะบอกว่าเวลาพี่บุ๋มไปคุย เริ่มต้นธุรกิจเพื่ออะไร อ๋อผมอยากได้ตังค์ครับ
พี่ว่าไม่ผิดนะ คนบางคนนะเขาอาจจะอยากทำธุรกิจขึ้นมา เพื่อเขาอยากรวยนะพี่ว่าไม่ผิดนะแต่หมายถึงว่าแต่ถ้าเราเข้าไปคุยลึกๆแล้วอะค่ะคือบางธุรกิจที่ทำเพราะเฉดอยากรวยอะคุณก็จะเห็นวิธีการมันอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ
เข้าใจ
แต่ว่าคนที่ทำธุรกิจอยากรวย then เมื่อวันหนึ่งเขาลืมตาอ้าปากได้เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากทำเพื่อตอบ purpose ตัวเองบางอย่างแล้วก็ตอบ
โอเค
purpose consumer บางอย่างด้วยอะค่ะมันก็ทำให้แบรนด์นั้นมีหัวใจอะตอบมันมีความรู้สึกอะ
ผมนึกถึงแบรนด์หนึ่งที่มันเกิด brand love เยอะมากคือร้านอาหารในเครือพี่ปลาอย่างเงี้ย
สำหรับพี่ปลาก็เป็นคนที่เก่งนะคือหมายถึงว่าเขาทำ food ได้ดีเขารู้
เขาเชื่อคนเขาเชื่อ
แล้วเขารู้จักจากลูกค้าเขาว่าลูกค้าเขาคือใครแล้วเขาต้องตอบ pain ลูกค้าเขาแบบไหนและตัวเขาเองอะค่ะพี่ว่าตัวหนึ่งอะที่พี่ปลาทำได้ดีอะพี่ว่าเขาอาจจะเป็นตัวแทนของคนไทยนะที่มาจากคนที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง
ใช่
then แล้ว
ใช่
success แล้วคนไทยอะชอบมวยรองจะตาย
อ๋อจริงจริง อ๋อเนอะพอเราพูดถึง chain ระดับประเทศจริงๆก็มีเยอะมากแต่พออยู่ในภาพ corporate อยู่ในภาพว่าคุณมาจากตระกูลอะไรบางอย่างมันไม่เชียร์
ก็จะ มันก็แบบพ่อมึงรวยอยู่แล้วนี่บ้านมึงรวยอยู่แล้วนี่คิดออกป่ะแต่ถ้าแบบอย่างเงี้ยเราว่าพี่ปลาเขาเป็น inspire เป็นไอดอลของหลายๆคนที่อยากเป็นแบบเนี้ยคือคิดออกชีวิตจากเป็นแอร์โฮสเตสแล้วเขาก็อยากทำนั่นนี่นั่นแล้วเขาก็สู้มาได้อะพี่ว่าคนไทยกับการที่เชียร์มวยรอง <laughs> ถ้าจำได้ตอนยุคที่พี่ทำก้อนเนี่ยพี่จะพูดว่าพี่มึงเชื่อเรื่อง underdog spirit
อีกแบรนด์หนึ่งที่พี่บุ๋มเคยไปช่วยอ่ะยืดเปล่า
อย่างยืดเปล่าเนี้ยก็เป็นเคสที่ดีมากๆถามว่าตอนเขาทำธุรกิจอะค่ะเขาก็ทำมาจากหนึ่งโอเคบ้านเขาก็อยากทำธุรกิจด้วยตัวเองแต่ตอนเนี้ยก็ทำธุรกิจที่เขาเห็นแล้วว่าขออนุญาตตอนพูดถึงนะเขาก็อยากทำเพื่อแบบเขาเห็นว่าทำไมเสื้อยืดมันมีแต่ของดีต้องขายแพงอะเขาเอ้ยมันมี pain ตรงนี้อยู่นี่หว่าทำยังไงดีที่เขาจะทำให้ Product นี้มันตอบโจทย์ทั้งตัวเขาเองแล้วก็ตอบโจทย์ generation ที่เขาเห็นอย่างเงี้ยยืดเปล่าก็เลยเป็นแบรนด์ for gen
Gen Y Gen Z
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอต่อพูดถึงเสื้อยืดอย่างเงี้ยเราว่านะเสื้อยืดเหมือนกันนะทำไมขายไม่เหมือนกันเราก็จะเห็นเสื้อ
Functional ตอบโจทย์เหมือนกัน
อ่ะใช่แต่ว่าทำไมเพราะอะไรสำหรับเรานะมันมาจากนี่เลยก็คือ passion ของ owner เห็นอะไรความสนใจเขาชอบเรื่องอะไรแบบ goal ที่เขามองหาคืออะไร target อย่างเงี้ยมันรายได้เหล่านี้ค่ะมันแล้วท่อนตรงกลางอ่ะมันจะถูกเชื่อมด้วยเรื่อง purpose อ่ะง่ายๆอย่างเงี้ย
ซึ่งทุกคนสามารถมี Purpose และเล่ามันออกมาได้
ใช่ถูกต้องไอ้อย่างมันต่ออย่างเงี้ยแต่ก่อนทำชาบู วันหนึ่ง you ลุกขึ้นมาทำสิ่งเนี้ยพี่ว่าเรื่องได้อยากได้เงินก็เรื่องนึงแต่ต่อต้องมี passion ข้างในใจอ่ะ
สุดๆใช่เพราะว่าเชื่อเรื่องการเปลี่ยนแปลงสังคมด้วยคนตัวเล็กๆอันนั้นคือความเชื่อเรา
มี purpose ในใจอ่ะพูดเลยคุณเชื่อเรื่องอะไร อ่ะ นี่แหละ นั่นแหละเห็นไหมอันนี้นะคะที่คุณต่อตอบนี่ก็คือ purpose ของเขาพอต่อไม่เชื่อเรื่องนี้นะพี่ว่า purpose ที่มัน strong อะค่ะมันจะดึงดูด stakeholder เลยถามไอ้ตากล้องเนี่ยอ่ะเล่าสิเนี่ยคุณก็ไปดึงดูดเขามาเพราะอะไรคุณอยากช่วยตัวคนเล็กๆถูกป่ะคุณไปดึงน้องตากล้องคนนี้มาอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายต่อก็ทำธุรกิจขึ้นมาเติบโตขึ้นมาจาก purpose ที่ you พูดเมื่อกี้แหละ you ไปช่วย food ต่างๆนานาคนที่เขามาเป็น partner กับต่อเพราะต่อดึงดูดเขาด้วย purpose นี้
แสดงว่าจริงๆทุกคน แต่ว่าเลเวลการค้นหาตัวเองอาจจะ
มี หรือเล่ามันออกมายังไง
ไม่เท่ากันหรืออาจจะไม่มีทักษะการเล่า
Yes
หน้าที่ของปิติเนี่ยมันคือการเข้าไป
เข้าไปสกัดเขา
ค้นหาก่อน
ใช่ใช่
ไม่ใช่อยู่ดีๆว่าพี่บุ๋มผมมีเงินก้อนหนึ่งทำ PR ให้หน่อย
เออ มันก็เออ
ไม่ มาเล่าก่อนว่ามึงเป็นใครทำไมถึงอยากทำสิ่งนี้
ใช่ทำทำไมหรอ
และสำคัญที่สุดสิแสดงว่าพี่บุ๋มเองก็ต้องมี Purpose
ใช่
และ Purpose ของพี่กับสิ่งที่เขาจะทำมันต้องไปด้วยกันพี่ถึงจะรับทำป่ะ
ก็ด้วยนะก็เสือกติดด้วย <laughs> มันเหมือนไม่งั้นเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องอะต่อคิดออกมาสมมตินะบางธุรกิจมาทำงานกับเราแล้วแบบอ๋อเป้าหมายผมแต่เขาอาจจะไม่เลือกเขาอาจจะไม่เลือกเราตั้งแต่ต้นก็ได้นะ
อ้าวถูกไหม ไม่งั้นเพราะ เพราะเกมของพี่บุ๋มมันไม่ใช่เกมง่ายอ่ะ
ไม่รู้ แล้วมันก็ทำอย่างนึงก็ใช้เวลามันเหมือนมันเมื่อเช้าไปประชุมอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเนี่ยเขาอยากทำ PR ถ้าเป็นปกติก็อาจจะไปคุยแล้วก็อ่ะโอเคบอกมาสิคะแล้วก็สรุปเขียนเราคุยเขา3 ชั่วโมงอะให้เขานั่งเล่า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 ทำไมถึงทำนี้อ๋อไปมาคุยไปคุยมาเชื่อป่ะว่าคนที่เป็นเถ้าแก่ค่ะบางอย่างเขามี strategy ในใจเขามี purpose ในใจนะแต่วันวันหนึ่งอะเขาทำหมื่นกว่าอย่างอะ
เอาถูก
สมมติเป็นเจ้าของโรงเรียนอินเตอร์อย่างเงี้ยเขาพี่เข้าไปถึงคือกำลังเลือกเสื้อผ้าชุดนักเรียนใหม่โทรมาผู้ปกครองทะเลาะกันในห้องเด็กหัวแตกเขาไม่รู้หรอกว่าจริงๆเขามีดีอะไรหน้าที่เราก็คือเข้าไปค้นหาว่า DNA ของคุณคืออะไรแล้วก็ผลักดันมันออกมาสุดท้ายนะสิ่งที่หน้าที่ของปิติที่ทำเนี่ยก็คือทำให้ธุรกิจที่เขาดีอ่ะ ไปเติบโตในหัวใจผู้คนแล้วก็หน้าที่เราก็คือเมื่อเขาต้อง on stage เมื่อเขาต้องอยู่ในที่ public อะค่ะเขาต้องสง่างามฉลาดเล่า purpose ที่ดีและทำให้คนรักธุรกิจเขาให้คนรักเขา
ทำเล่ายังไงให้คนรักมันอาจจะไม่ได้
ใช่
turn เป็นยอดขายโดยตรงแต่ระยะยาวมันจะดีกับธุรกิจ
สำหรับเรานะคะในมุม PR ที่เราเห็นนะเนื่องจากเราก็เป็น marketer มาก่อนเนาะมันควรจะ indirect to ยอดขายตัวอย่างเช่นนะมันอาจจะไม่ได้หมายถึงเห็นคนปุ๊บแล้วคนซื้อปั๊บแต่ว่าวิธีการในการดีไซน์การเก็บ lead คือสุดท้ายก่อนที่คนจะซื้อของอะต่อคือมันต้องเกิด awareness ก่อนไง อยู่ดีคนเดินมาซื้อมันก็อาจจะมีนะแต่ว่าเราต้องทำให้คน aware aware then engage แล้วก็เกิดเป็น action บางอย่างแล้วเกิดเป็น habit บางอย่างที่มัน long term ใดๆเหล่านี้มันก็คือเรื่องของการที่เอา purpose อะมาดันให้เกิด brand love ค่ะ
ฉะนั้นอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนสร้าง brand love ได้แต่อย่างแรกคือค้นหา Purpose ในใจเราก่อนและสำคัญที่สุดเราต้องเชื่อในเรื่อง
อืม
Purpose นั้นและกล้าที่จะเล่ามันออกมาอย่างมีกลยุทธ์
ใช่ ใช่ อย่างเช่นตัวอย่างที่คุณต่อทำสำเร็จอ่ะวัน day one ที่อยู่ลุกขึ้นมาทำอันเนี้ยคนแม่งดูถูกอยู่จะตายป่ะต่อมึงแม่งไม่รอดมึงแม่งทำชาบูมึงไม่รอดมึงเลยต้องมาทำอย่างนี้เนี่ยที่ว่าสุดท้ายแต่สุดท้ายไม่ต่อ
โอ้ขอบคุณครับ โอ้ยทั้งประเทศเลยครับ ใช่
จะบอกนะคะการทำ brand love มันไม่ใช่แค่หนึ่งโครงการนะแต่มันคือการเดินทางไว้ต่อกว่าต่อจะมีวันนี้กว่าต่อจะมีวันนี้ต่อแม่งเดินทางมาเท่าไหร่สู้มาเท่าไหร่แต่วันหนึ่งที่เราทำสิ่งนี้แล้วมัน
ระยะยาวมาก
establish ได้อะคุณก็จะเป็นตัวจริงในเรื่องนั้นน่ะ
แล้วคนก็จะแข่งกับเรายากหรือเขาจะเลือกมาเป็น
เพราะว่า
partner กับเราแทน
ถูกต้องใช่
ที่มาคุยกับพี่บุ๋มเพราะว่าหนึ่งคืออยากจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าวันนี้พี่บุ๋มออกมาทำธุรกิจที่ชื่อว่า PEETI PR ที่มี
ปิติ PR
Purpose ในการเล่าเรื่องดีๆของคนออกไปและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรากำลังจะจัดงานที่ชื่อว่า
ใช่
Thailand Restaurant Conference
ใช่ค่ะ
เป็นสัมมนาร้านอาหารที่น่าใหญ่ที่สุดในตลาดแล้วที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่าไม่เคยมีใครทำมาเฉยๆแหละเราก็เลยใหญ่ที่สุด
ในโลกของต่อเพนกวินน่ะใหญ่สุด <laughs> อ่ะ ใช่
เราก็เลยบอกพี่บุ๋ม ชอบสิ่งที่บุ๋มทำอยากให้พี่บุ๋ม
อืม
crack ออกมาเป็น process กระบวนการ
อ่ะ เป็น ใช่ใช่
ในการสร้าง brand love หน่อย
ใช่
แล้วก็อาจจะชวนแบรนด์ที่พี่บุ๋มช่วยอยู่ออกมาเล่ากระบวนการเปลี่ยนแปลง
มา
mindset ของเขาเพราะผมเชื่อว่าการเอาหนึ่งธุรกิจมาสร้าง brand love แล้วเล่า purpose ตัวเองมันฟังเหมือนง่ายแต่มันไม่ใช่ step 1 2 3 4 อ่ะมันมีกระบวนการเรียนรู้ลองผิดลองถูก
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ผมว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคน
ก็วันนี้ค่ะใครฟังดิฉันพูดไม่รู้เรื่องเนี่ยดิฉันตั้งใจให้คุณพูดฟังไม่รู้เรื่องนะคะเพราะอยากให้คุณไปฟังในงานคุณต่อค่ะก็งานนี้นะคะก็บุ๋มอะค่ะเขาจะเอาเรื่องของตัวเป็นเหมือนกึ่งเวิร์กช็อปเล็กๆแล้วกันที่ทุกคนมาฟังแล้วก็งานนี้เป็นงานแรกที่อยากจะเอาถอดรหัสสิ่งที่ตัวเองทำอะค่ะแล้วก็ทำเป็น
เขาจะได้ไปฟังในงาน
canvas ให้คนที่มานั่งตรงนั้นนะคะเอาสิ่งนี้ลองกลับไปทำเองได้อย่างน้อยก็คือมี template มี framework ให้เห็นว่ามาฟังแล้วเนี่ยกี่นาทีนะ40นาทีใช่ไหมคะ
40 นาทียาวอยู่นะ
40นาทีค่ะเอากลับไปทำเองได้
วันที่ 27 ถึง 28 มิถุนายนนี้ที่
ค่ะ
Impact เมืองทองธานีครับ บัตรราคา 1,490 ไม่มีถูกกว่านี้แล้ว ถ้าถูกกว่านี้นะ มูลนิธิแล้วเอาพูดตรงๆเลย ฉะนั้นอยากให้ชวนมาฟังจริงๆ แล้วในนั้นก็มี speaker อีกเยอะมาก ผมเชื่อว่า 2 วันที่เสียเวลามา มันอาจจะเปลี่ยนธุรกิจของเราทุกคนไปเลยก็ได้ แล้วก็ฝากไว้ด้วยใครสนใจอยากเรียนรู้เรื่องการตลาด ธุรกิจไหนกำลังมองหา PR agency หรือนักกลยุทธ์ทางการตลาด จริงๆ ก็สามารถติดต่อพี่บุ๋มได้ธุรกิจอะไรได้หมดทุกอย่าง
ได้ จริงๆที่ทำมาแล้วนะก็เริ่มรู้ทางตัวเองแล้วก็คือ food เนี่ยหลับตาแล้วรู้แล้วก็พวก retail อย่างเงี้ยเรื่องแบบ beauty industry อย่างเงี้ยก็จะแบบ
ก็ประมาณธุรกิจค้าปลีกผมว่าใครเป็นเจ้าของธุรกิจค้าปลีกและกำลังสับสนกับทิศทางการตลาดของตัวเองลองมานั่งพูดคุยกับ PEETI ดูอาจจะได้ไอเดียอะไรกลับไปต่อให้ไม่ได้ว่าจ้างกันแต่ผมเชื่อว่า 2-3 ชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงนั้นมันคงจะได้ตกตะกอนความคิดอะไรบางอย่างกลับไปมากขึ้นก็ฝาก
รู้จักกันเป็นเพื่อนกัน ได้ค่ะ
PEETI PR ด้วยครับกำลังซื้อหดหายคู่แข่งที่เพิ่มมากขึ้นพฤติกรรมลูกค้าที่เปลี่ยนไปต้นทุนที่ถีบตัวสูงขึ้นทุกวันถือว่าเป็นอีกปีที่ไม่ง่ายสำหรับธุรกิจร้านอาหารมาร่วมก้าวข้ามความท้าทายนี้ไปด้วยกันครับกับงาน Thailand Restaurant Conference สัมมนาประจำปีสำหรับวงการร้านอาหารในธีมที่ชื่อว่า The Disruptor ผู้ปรับตัวเท่านั้นที่จะอยู่รอดมาร่วมเรียนรู้วิธีการปรับตัวจากแบรนด์ใหญ่และ speaker ชื่อดังต่างๆมากกว่า 30 ชีวิตรวมไปถึง Exhibition ที่จะทำให้คุณได้อัปเดตเทคโนโลยีและบริการต่างๆเพื่อยกระดับธุรกิจคุณโซน Business Consult รับคำปรึกษาในเรื่องของ Branding การตลาดและการจัดการจากเจ้าของร้านอาหารชื่อดังและที่ปรึกษามืออาชีพและเรามาปาร์ตี้กันกับกิจกรรมที่ชื่อว่าลงแขกปาร์ตี้เปลี่ยนคู่แข่งให้กลายมาเป็นเพื่อนกันอย่าลืมมาพบกันวันที่ 27-28 มิถุนายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานีบัตรราคาเดียว 1,490 บาทสามารถซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่หน้าเพจ Torpenguin อย่าลืมมาเจอกันนะครับ